เป็นอย่างไรกันบ้างครับทุกคลิปตั้งแต่คลิปที่1นะครับจนมาถึงคลิปในห้วงช่วงสุดท้ายนะครับเราเดินมาจนภาษาบ้านเรานี่จนจะสวัสดีครับชื่อน้องอะไรเอ่ย น้องปิกนิกน้องนั่งก่อนน้องปิกนิกอยู่โรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนตำบลโคก
เดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อนโรงเรียนตำบลโคกกวาดอำเภออะไรครับเอ่ย ไม่รู้อำเภอด้วยว้ายไม่รู้อำเภอแล้วจะรู้โรงเรียนได้ไงนี่ อำเภออะไรอ่ะช่วยเพื่อนดิ โรงเรียนโคกกวาดอำเภออะไรครับ
ขามทะเลสอ
ขามทะเลสอจังหวัด
นครราชสีมา
นครราชสีมากับโคราชเหมือนกันไหม
กัน
ชื่อน้องอะไรครับเอาทักทายก่อน
น้องน้ำ
น้องน้ำ โอ้ตัวเล็กมากเลยครับน้องน้ำนะครับ
จริงชื่อว่าอาทิตย์
เป็นไงมาเห็นบรรยากาศที่ไร่กิมทองสายแล้วสวยไหม
เนี่ยเห็นใครไหมเนี่ยเห็นใครไหมเนี่ยชูมือขึ้นแล้วหมุนเนี่ยเห็นใครไหมเนี่ยชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนเนี่ย
ชอบตรงไหนที่สุด ไหนหนูชอบมุมไหนมุมนี้เพราะอะไรมีเหตุผลอะไรไหมครับ
เห็นใครไหมเนี่ยชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนสวย
เพราะอะไรถึงชอบมุมนี้ สวย
ขึ้นแล้วหมุนหมุน
สวยเหมือนหนูเลยเนาะ ไอ้
เห็นใครไหมเนี่ย
ไหนวันนี้ใครได้แม่ให้ตังค์มากี่บาท
วันนี้ไอ้เนี่ย
ไหนใครได้ 60เราตอนนี้เหลือกี่บาท
เอากล้อง เหลือ40เหลือ 15
20 ไปไหน
กินหมดแล้วไง
กินหมดแล้วโอ
เห็นใครไหมเนี่ยเอาต้องออกกล้องไหนเนี่ยคนนี้
้กินหมดแล้ว นะครับ คนนี้เหลือ15 บาท
คนนี้ต้องออกกล้องไหนเนี่ยคนนี้
เอาคนนี้ต้องออกกล้องชื่อน้องอะไรครับมาชื่อน้อง
ชื่อน้องนิว
น้องนิวน้องนิวเรียนอยู่ชั้นไหนครับ
2/3
2/3โรงเรียนอะไรนะ
ตำบลโคกวด
โคกกวดอำเภอขามทะเลสอจังหวัด
นครราชสีมา
เราอยู่ชั้นปไหนป 2คุณครูที่ปรึกษาชื่อคุณครูอะไรครับ
2 ครูอ้อครูเฟิร์น
ครูประจำชั้นน่ะ ครูอ้อครูเฟิร์น
ครูสายลับ
โอ้ คุณครูสวยไหม เฮ้ยเดี๋ยวครูไปจีบ
นั่นน่ะอยู่ตรงนั้น
ว้ายไม่กล้าไปแล้วเดี๋ยวคุณครู
นั่นน่ะคุณครูอยู่ตรงนั้น
ไปเที่ยวให้สนุกนะครับ
ไปเร็ววิ่ง
บ๊ายบาย นะครับ
หนูจะบอกครู
ว้ายบอกเลยว่าครูชมว่าสวยนะครับ อ่ะโอเค ถือว่าจนมาถึงจุดสุดท้ายแล้วนะครับหรือที่เป็นเรียกว่าเบส
ถ่ายรูปกับครูอย่างนี้ด้วย
ว้ายอันตรายแล้วมันชู3นิ้วให้ครูได้ไงนี่ อย่าติดคุกไปพร้อมกันแล้ว ตามเด็กๆเนาะก็ถือว่าเขาก็ติดตามข่าวสารเรื่องราวนะครับที่เป็นวัฒนธรรมนะครับ เรื่องราวที่เกิดขึ้นในพื้นแผ่นดินไทยนะครับทุกคนต้องมีสิทธิ์ร่วงรู้นะครับอ่ะ เดี๋ยวเราจะ มาสรุปกันที่ป้ายนะครับเป็นจังไดครับพี่น้องครับ เรามาทุกจุดนะครับนี่คือจุดที่เรามานะครับ ฮอนไลท์ครับ เมื่อย เมื่อยเอา โอ้เมื่อยคักเมื่อยเนี่ยเดี๋ยวจะพาพี่น้องออกไปดูอีกจุดหนึ่งครับไป ไม่ต้องพักกันดอกจนว่าสิถึงตลาดจิม จุดนี้ชื่อเรียกว่าจุดตลาดจิมนะครับเป็นจุดที่รอรถนะครับที่เราจะไปขึ้นรถกันนะครับรถก็ได้มาแล้วนะครับ ออกไปข้างนอกตรงนู้นนะครับก็เป็นจุดสุดท้ายแล้วนะครับที่เราจะต้อง ไปขึ้นรถบัสนะครับเพื่อไปต่ออีกยังจุดอื่นนะครับ นะจุดนี้ก็เป็นอีกจุดดอกไม้แล้วก็มองไปตรงนู้นจะมีผ้าหลากล้วนที่เป็นหลากสีนะครับจะเป็นอย่างไรนั้น เราไปเยี่ยมชมกันนะครับนี่ เป็นเขาเรียกว่าหลากล้วนที่เป็นหลากสีจริงๆครับกับกล้องครับสำหรับสื่อภาษาครับ เป็นยังไงบ้างครับ คำเดียวที่พูดได้จากใจครับสวยงาม มีให้เลือกครับระวังนางรถกับยางพี่น้องคือว่าผมจะเอาตัวไหน <laughs> เฮ็ดเหรียญเฮ็ดหัวไปเอ้า เลือกเดินครับเลือกเดินครับ ก็ถือว่าจุดนี้นะครับ ถ้าพูดก็คือประมาณ 90% แล้วนะครับของจุดที่เรียกว่าตลาดจิม ทอมสันนะครับบนนู้นจะเป็นผลิตภัณฑ์ผ้าไหมสวยงามนะครับมากมายหลายล้วน ถ่ายรูปคู่กับเด็กๆดีกว่าครับ จากโรงเรียนอะไรครับนี่
โรงเรียนละหาร
โรงเรียนละหารโรงเรียนละหารวิทยา อำเภอ
อำเภอ
จตุรัสจังหวัด
ชัยภูมิ
มาใกล้ๆกัน ครูอยู่โรงเรียนมัธยมชัยมงคลละนามอำเภอเนินสง่าจังหวัดชัยภูมิ ไหนใครรู้จักบ้าง ถ้ารู้จักก็แสดงว่าตามไปเอาภาพและคลิปวิดีโอได้ที่นั่นนะครับ โอเควันนี้ก็มาทั้งโรงเรียนเลยนะครับ เราก็มาทั้งโรงเรียนเลยใช่ไหม ชอบจุดไหนมากที่สุด
สำหรับจุดต่อไปนะคะ เราจะนำนักท่องเที่ยวไปยังทุ่งคอสมอสและลานศิลปะค่ะ
นะ นะครับ โอเคเอาเราไปกับลูกๆนักเรียนเลยครับต่างโรงเรียนครับต่างโรงเรียน
สำหรับดอกไม้สองข้างทางนี้นะคะที่เรามองเห็นกันอยู่นี้นะคะไม่ว่าจะเป็นสีขาวสีม่วงหรือว่าสีชมพูนะคะ
ต่างที่อยู่แต่วัฒนธรรมเราคือคนไทยคือกันครับพี่น้องครับ ไปใส่มาใส่หามิตรครับอย่าไปหาศัตรูครับคือจังบอกครับ
เราเรียกว่าทุ่งคอสมอสค่ะปลูกจากเมล็ดพันธุ์นะคะ บนเนื้อที่กว่า 50 ไร่ค่ะ
สวยนะครับ เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูครับเดี๋ยวกลับกล้องให้ดู
ปลูกสลับกันอย่างสวยงามกับข้าวฟ่างสีน้ำตาลนะคะ ของเราค่ะ
ครับผมก็ขอบคุณเหมือนกันครับผม
สำหรับในวันนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเมื่อยหลายครับเมื่อยหลาย ใกล้จะได้จอดแล้วครับพี่น้องครับ แต่จะไปหาแนวกินได้ไปที่นี่ กินแล้วทัวทัวแล้วกินกินแล้วทัว กระโดดแล้วครับ ขอบคุณสำหรับรถท่องเที่ยวของเราครับยอดเยี่ยมจริงๆสวัสดีพี่น้องครับบ๊ายบาย เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับบรรยากาศนะครับที่ เอาอีกแล้ว
ฮัลโหล
ทำคลิปไม่ได้เลยเข้ากล้องด้วยเดี๋ยวอ่ะ
สวัสดีค่ะโสดค่ะโสดค่ะโสดค่ะ
โอเคอันนี้ก็เป็น
FB วิลาวันค่ะ
ไม่ คุณจะบอกเขาเพื่ออะไร
IG ไลน์วิลาวัน000 Channel ค่ะ IG M_W underscore
คุณแนะนำให้หมดเลยไป คุณแนะนำให้หมดเลย
เบอร์ 0639183554
เดี๋ยวผมจะพาไปเยี่ยมชมบรรยากาศครับที่เป็นเขาเรียกว่ากลิ่นไอนะครับของเครื่องดื่มแมกไม้นานาพันธุ์ครับ มีเครื่องดื่มนะครับมีไอศครีมนะครับมีข้าวมันไก่นะครับก๋วยเตี๋ยวไก่
น้ำโค้กอร่อยมากค่ะ
น้ำโค้กอร่อยน้ำโค้กใส่น้ำแข็งนี่
มันจืดครับมันจืด
นะครับโอเค เมื่อเรา รับชมกันหมดแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาเดินไปดูรอบๆในบรรยากาศนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวกลับกล้องให้ดูครับ นี่ก็เรียกได้ว่าเป็นจุดบริการนะครับของอาหารนะครับไม่ว่าจะมีข้าวราดแกงนะครับก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกนะครับแล้วก็ ข้าวมันไก่ก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับ แล้วก็อีกเมนูต่างๆจิปาถามากมายนะครับแล้วก็จบด้วยเครื่องดื่มนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูคณะครูของเราครับที่กำลังนั่งรับประทานอาหารนะครับอย่างอร่อยอร่อยนะครับ นี่ นะครับ โอเคนะครับไล่เลียงมาจนเห็นบรรยากาศหมดนะครับอร่อยไหมครับผม เก็บเกี่ยวบรรยากาศ สดๆนะครับโอ้โห อ๋อ เป็นแบบแห้งๆนะครับอันนี้ก็เป็นโรงอาหารของเขานะครับ นี่ของไร่จิมทอมสันฟาร์มทัวร์นะครับ นี่ ถ้าจำไม่ผิดนี่เรียกว่าตำบลตะขบเนาะ จังหวัดนครราชสีมาครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศของดอกไม้นะครับดอกไม้นานาพันธุ์ครับ นี่ หิวแล้วครับพี่น้องครับหิวแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นอีก หนึ่งจุดนะครับที่สร้างความอิ่มหนำสำราญนะครับให้ท้องของเรานะครับกองทัพต้องเดินด้วยท้องครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปกินครับบัดนี้แต่ว่าสิกินอีหยังกันนั่นไปลุ้นครับว่าจะพาพี่น้องกินอะไรนะครับ โอ้อะไปเบิ่งกันครับ ไปกินน้ำกัน